โย่สวัสดีครับพบผมเวลที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับผมติดตามมาดูนะสำหรับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่ต้องบอกว่าวันนี้นะเขาเปลี่ยนตัวเองมาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ Toyota Motor นี่เองนะครับซึ่งอย่างที่ได้ยินข่าวนะครับว่า Toyota Motor วันนี้นะครับโดยเฉพาะ Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าดีใจมากนะครับที่ค่ายยักษ์ใหญ่วันนี้หันมาทำยานยนต์ไฟฟ้าแล้วต้องบอกว่าต้องเป็นการเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่นะของโตโยต้านะครับจริงๆถ้าพูดถึง Revolution นะฮะวิวัฒนาการที่โตโยต้าเองเนี่ยพัฒนาเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็ทำมานานแล้วนะครับอย่างวันนี้นะเขาบอกว่าเป็นปีที่หกสิบของโตโยต้านะครับที่เปิดมาในประเทศไทยนะฮะต้องบอกว่าโตโยต้าเองเนี่ยเขาเปิดมาในประเทศไทยครั้งแรกนะครับวันที่ห้าตุลาคมปีสองห้าศูนย์ห้านะครับถ้านับมาถึงวันนี้หกสิบปีพอดีนะครับและเทคโนโลยีครั้งแรกเนี่ยที่โตโยต้าทำออกมาเกี่ยวกับไฟฟ้านั่นก็คือเทคโนโลยีไฮบริดนี่เองนะครับเนี่ยอย่างตัว Corolla Hybrid นะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยเขาเริ่มทำตลาดเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid นะครับในปี สองห้าห้าสอง เนาะก็ช่วงนั้นตอนที่ครบห้าสิบปีนะครับแล้วสิบปีถัดมาก็มาเป็นไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งจริงโตโยต้าเขาก็พยายามจะผลักดันเนี่ยว่าปีนี้ถ้าจะทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับเขากะว่าจะใช้ฐานประเทศไทยนะครับในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวากระจายไปทั่วอาเซียนเลยเนาะนะครับก็ Revolution เนี่ยก็ถือว่าแบบโอ้โหพัฒนาตั้งแต่ไฮบริดนะครับเพราะโตโยต้าเป็นค่ายแรกๆที่ทำไฮบริดออกมาก่อนเออแล้วก็ทำเริ่มจากตัว Toyota Prius นะครับแล้วก็มาเป็น Camry อ่าแต่ Camry บ้านเราขายดีสุดนะครับนี่นี่นี่ด้านนี้นะครับต้องบอกว่าด้านนี้เนี่ย เราจะเห็นว่านี่มีบอร์ดบอกพอดีเลยนะครับเขาเริ่มจากเทคโนโลยี Hybrid Electric Vehicle นะครับนี่ที่ญี่ปุ่นจะเริ่มจาก Prius ก่อนนะครับอ่าแล้วก็มาเป็น Camry Toyota Camry นะครับ ราฟ โฟร์ ก็มีนะครับแล้วสุดท้ายนะครับรถที่ขายดีอย่างที่ผมบอกนะขายดีทั่วโลกนั่นก็คือเจ้าตัวตระกูล Corolla นี่เองแต่ว่า Corolla เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นเก๋งใช่ไหมพอหลังๆเนี่ยกระแสเรื่องของ SUV รถอเนกประสงค์เริ่มมาเนาะรถที่อยากห้องโดยสารใหญ่ขึ้นใช้อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับก็เกิดเป็น Corolla Cross นะแล้วก็เทคโนโลยีไฮบริดมาผสมผสานนะครับแล้วก็มีการทำพัฒนานะฮะก็คือเจ้าตัวเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับซึ่งบ้านเรายังไม่ได้เอามาขายนะก็จะมีเห็นชัดๆก็คือ Prius Prime นะครับก็เอาตัวไฮบริดเนี่ยขยายแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มาทำเป็นอ่ามาทำเป็น Plug-in นะครับวิ่งเป็นไฟฟ้าในช่วงระยะทางสั้นๆสุดท้ายนะครับก็คือออกมาเป็นเจ้าตัวไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งวันนี้สิ่งที่เขาเอามาเปิดตัวนะครับก็คือเจ้าตัว bZ4X นะฮะที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเจ้าตัว e-Palette นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงกันซึ่งอันนี้ก็คือรุ่นเนี่ยที่เขาต่อยอดมาจากไฮบริดจริงๆโตโยต้า ลองทำรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ราฟ โฟร์ ที่เราเห็นว่าเขาไป co นะฮะกับทางฝั่งอเมริกาทำ ราฟ โฟร์ ออกมานะครับแล้วก็มี C-HR เวอร์ชั่นที่ในต่างประเทศนะครับทำเป็นไฟฟ้าเช่นกัน ซึ่งยังไม่ได้ทำตลาดประเทศไทยนะครับรุ่นที่เขาจะมาทำประเทศไทยรุ่นแรกนั่นก็คือ Toyota bZ4X นะฮะหรือ Beyond Zero นี่เองพูดแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวรถจริงกันดีกว่า และนี่แหละครับคือเจ้าตัว bZ4X นะฮะรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะครับที่ทางทีมบริหารนะครับนายโนริอากิยามาชิตะนะครับแม่ทัพของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยบอกว่าจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะและจะใช้ไทยเป็นฐานผลิตเจ้าตัวรุ่นนี้ด้วยนะครับอ่าตัวรุ่นนี้นะฮะเขาบอกกะว่าจะได้แพ็กเกจการส่งเสริม EV ด้วยนะครับแต่วันนี้นะฮะในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมนะฮะแต่ว่าขานรับแล้วว่าแน่นอนจะเข้าร่วมแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเปิดมาจากตัวรถนะฮะอันนี้เป็นรถ SUV Crossover ห้า ที่นั่งอ่าแต่ยังเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายอยู่นะครับอ่าตอนนี้ยังเป็นตัวคอนเซปต์พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะเพราะว่าตอนนี้โตโยต้าเอาตัวนี้ทำตลาดอยู่ทางฝั่งอเมริกาอยู่นะครับเพื่อลองตลาด เพราะว่าอเมริกาเป็นตลาดใหญ่นะแล้วเขาก็ตื่นตัวเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากนะครับตัวนี้ก็เลยเอาไปทำตลาดที่อเมริกาก่อน ก็เลยยังในฝั่งเอเชียนะครับญี่ปุ่นเองไทยเองก็เลยยังไม่เห็นพวงมาลัยฝั่งขวานะถ้าเชื่อว่าถ้าคิดจะทำตลาดฝั่งประเทศไทยและญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำพวงมาลัยฝั่งขวาออกมาแน่นอน เจ้าตัวนี้นะครับมีคนก็ถามว่าแล้วถ้าเป็นรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ยหัวชาร์จจะเป็นยังไงปกติของญี่ปุ่นจะใช้เป็น CHAdeMO เนาะแต่ครั้งนี้นะครับเขาเปลี่ยนหัวชาร์จเป็นแบบ ซี ซี เอส สอง นะฮะรองรับการชาร์จเนี่ย fast charge เนี่ยได้สูงสุดนะครับ ดี ซี fast charge หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับนั่นหมายความว่าศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยใช้เวลาแค่สามสิบนาทีเท่านั้น แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จ เอ ซี ชาร์จนะฮะอยู่ที่เจ็ดกิโลวัตต์นะครับ โอ้โหนี่มันดูใกล้ๆนะฮะนี่ Home Charger ของ Toyota นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อ่า แล้วก็เรามาดูนะครับรอบคันนะโอ้โหไฟท้ายสวยมาก นี่ไฟท้ายสวยมากนะครับ ยังไม่มีใครเขาเขาไม่ไม่เปิดให้ดูนะฮะน่าเสียดายมากนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์อยู่นะครับคืออารมณ์มาบอกว่าเฮ้ยฉันมาแล้วนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจนะสำหรับใครที่เป็นสาวกโตโยต้าฉันมาแล้วรอฉันหน่อยนะครับถ้าคุณจะตัดสินใจซื้อเนี่ยไฟฟ้าฉันมานะครับอันนี้เป็นการประกาศเปล่าครั้งแรกของโตโยต้าในรอบหกสิบปีตั้งแต่อยู่เมืองไทยมาเลยนะว่าไฟฟ้ามาแน่นอนนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นมอเตอร์หน้าหลังนะครับอ่าขับสี่ล้อนะครับความเร็วนะครับเขาบอกว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณหกวิกว่าๆเออแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าทนทรหดมากๆนะครับเพราะเป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าโตโยต้าเองเนี่ยเขามี partner ที่แข็งแกร่งนะในการพัฒนาแบตเตอรี่ก็คือ Panasonic นี่เองซึ่ง Panasonic เราก็ผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อดังๆหลายค่ายนะครับฉะนั้นวันนี้ถึงคราวแล้วต้องใช้ไพ่เด็ดนะเอ้ยพานามาผลิตแบตเตอรี่ให้โตโยต้าหน่อยนะครับก็เลยมาเป็นคันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแค่จุดเริ่มต้นนะฮะ จุดเริ่มต้นสู่ยุคยานยนต์สมัยใหม่อย่างรถอัตโนมัตินะครับหรือรถไร้คนขับซึ่งก็คือด้านหลังผมนี่เอง ว่า นี่ครับก็คือ รถ อัตโนมัตินะฮะชื่อรุ่น e-Palette นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถโดยสารที่ไม่ต้องมีคนขับแต่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนะครับเขาตั้งเอาไว้ก็คือไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งได้เนี่ยต่อหนึ่งการชาร์จ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เจ้าตัวนี้นะเอามาถูกใช้ในงานโตเกียวโอลิมปิกครั้งล่าสุดนะครับโดยใช้เทคโนโลยีนะอัตโนมัติก็คือจะมีเทคโนโลยี LiDAR นะครับนี่จะมีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ยิงเรดิโอออกไปด้วยนะมีภาพแล้วก็คลื่นนะครับในการ detect นะฮะ มีตัวนี้นะครับอยู่รอบคันเลยนะครับแล้วก็มาประมวลผลเป็นภาพสามมิติเป็น map สามมิติขึ้นมานะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมีใครขวางไหมอ่ะประมวลเป็นภาพแล้วก็เป็นแผนที่สามมิตินะครับแล้วก็วิ่งหลบนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่โตโยต้าซุ่มทำนะก็อย่างที่บอกนะครับผมไปอยู่โตโยต้าที่นาโกย่ามาเนี่ยไอ้พวกรถ concept ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ฮะข้างในนี่เขาจะไว้ขนนักกีฬา ฮะไม่ต้องมีคนขับเลยนะก็คือนั่งหันหน้าเข้าหากันซึ่งไอ้ตัว e-Palette เนี่ยเขาบอกว่า มันสามารถปรับยืดหดขนาดได้เนาะ คือวันนี้มันใช้สามารถใช้ขนคนและในอนาคตเนี่ยเขาจะย่อส่วนให้มันสามารถขนของได้คือไม่ต้องมีคนแล้วนะมาในการในการทำงานที่แบบรถขนส่งมานั่งขับรถไม่ต้องและเอารถพวกนี้ไปขนขนส่งสินค้าขนส่งคนนะฮะซึ่งพวกถ้ามันมีความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในขั้นการทดลองอยู่นะครับซึ่งถ้าในอนาคตมันเริ่มแม่นยำมากขึ้นอ่ะพวกนี้จะไปใช้ในเชิงพาณิชย์แน่นอนเนี่ยฮะ เทคโนโลยีไอตัวนี้มีรอบคันเลยนะฮะไอตัว LiDAR กล้องตรงนี้ เท่นะเจ้าตัว e-Palette นะฮะ มาเรามาต่อกันดีกว่านะครับพามาดูดีกว่าว่านอกจากโตโยต้าที่เป็นตัวไฟฟ้าแล้วนะครับเอารุ่นใหม่อะไรมาเปิดกันบ้างนะฮะอันนี้จะตัว Altis Hybrid นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะฮะหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะก็ทำคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ไซส์เดียวกันเลยนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับแต่นี่เป็นซีดานอันนั้นจะเป็น SUV Crossover นะครับก็เป็นรถไฮบริดนะครับของโตโยต้าที่เขาบอกว่าตอนนี้ความประหยัดน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะครับตอนนี้เทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยน่าจะพัฒนามา generation สาม สี่ แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับนี่นี่นี่ Camry นะครับ ตอนนี้ Camry มีเป็นตัวไฮบริดนะฮะจำได้ที่ยังบอกว่าไฮบริดคันแรกนะครับที่เขาเลือกมาผลิตประเทศไทยเนี่ยและประสบความสำเร็จในเรื่องของเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยก็คือตัว Camry ตัว Prius มายังไม่ปังเท่าตัว Camry เลยนะเออ Camry เนี่ย ทำตลาดในบ้านเราก่อนนะที่เป็นไฮบริด อันนี้โฉมจะเป็นโฉมใหม่แล้ว เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี หรือ สอง พวกนี้ก็ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับกับรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเนาะกำลังเครื่องนะครับร้อยขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับแรงบิดนะครับความจุน้ำมัน ห้าสิบ ลิตร อ่านี่ก็คือจะเป็นรถขนาด D segment นะครับอ่าเป็นซีดาน D segment ก็คือจะใหญ่หน่อยนะครับส่วนถ้าเป็น Corolla Altis เนี่ยจะเป็น C segment เนาะ มาเดี๋ยวเราจะพาเดินไปข้างรอบจริงๆมันมีรถใหม่อยู่ข้างหน้าเนาะพาไปดูรถใหม่ดีกว่านะครับ อ่านี่ตัวนี้ครับขออนุญาตนะฮะ ตัวรถใหม่นะครับ Toyota Vios นะฮะ เป็นรถ นะฮะสไตล์ รถเหมือนว่ารถ เอ็ม พี วี นะฮะกึ่งอเนกประสงค์นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี นะครับ อ๋อนี่เป็นเครื่องประมาณนะก็เหมือนอารมณ์มาแทน Avanza นะครับ อ่าเป็นรถที่เป็นรถครอบครัวหน่อยเนาะทรงเนี้ย คนชอบนะฮะคนแนวรถครอบครัวชอบ เขาไปเปิดดูนะฮะเออขอเพิ่งได้ดูข้างในเนี่ย เห็นพี่พี่พี่เต้ยเขามานั่งดูอยู่ นะครับพี่เต้ยนิธินะครับนี่ โอ้ ก็เป็นรถสไตล์ ครอบครัวนะฮะ อืม นั่นสิ นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูไปลองดูนั่งด้านหลังนะครับ นี่ โอ้ มันพับเป็นเจ็ดที่นั่งได้อ่านี่ก็จะมีพับเบาะลงไป เดี๋ยวนะอึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 กด เดี๋ยวนะครับลองนั่งก่อนลองนั่งก่อนมา อึ๊บนี่มาลองนั่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อแอร์ อ๋อปรับแอร์งี้เนาะ อ๋อเป็นแอร์บน roof เนาะ นี่ เออว่ะนี่มันคือรถแบบรถครอบครัวจริงๆนะ มีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับ คือไม่ได้เน้นความเร็วมากไงเครื่องยนต์มัน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะ ก็เอาเน้นแบบว่าขับครอบครัวนะครับอันนี้คือเป็นตัวที่มาเปิดใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ของโตโยต้าเหมือนกัน นะ พาดูไงพาดูก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูหมุนไปที่ไฟฟ้านะไปจบที่ไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวบอกว่าพามาแล้วไม่ดูอย่างอื่นเลย ดูแต่ไฟฟ้าอย่างเดียวนี่ นี่ไงพับเบาะได้นี่ เนี่ยเห็นไหมที่นั่งสามแถวนะครับ อ่าเนี่ยดันขึ้นมาพับเบาะได้ เนี่ยเป็นสไตล์รถ เอ็ม พี วี นะครับเอามาแทน Avanza นี่ ป๊าบ Vios อ๋อนี่ก็ Vios เหมือนกัน อ๋อนี่ก็จะเป็นนี่เขาพับเบาะลงไปเลยเนี่ย นี่ นี่เขาพับเบาะลงไปอย่างนี้นะครับมีสองสี เป็นรุ่นที่มาเปิดใหม่นะฮะ อ่าโห นะรถครอบครัว รถเขาเรียกว่ารถ city car ที่เป็นครอบครัวนะฮะมันก็เลยมีความอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง นะครับขับในเมือง รับลูกพาลูกไปเรียนพิเศษว่ายนงว่ายน้ำทำกิจกรรมได้นะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้ เดี๋ยวเราจะพาวนไปดูนะครับ ตัวอื่นนะฮะตึ๊ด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 นี่เราวนออกมา เดี๋ยวเราจะไปจบตรงนู้นนะฮะใจเย็นๆว่าทำไม Corolla Cross สีนี้สวยนะอ๋อนี่เป็นชุด จี อาร์ Sport นี่ Corolla Cross จี อาร์ Sport โอ้สีสวยมาก นะครับ ไม่รู้ ถูกแพงไม่รู้ว่ารู้รู้แต่ว่าชอบสีส้มชอบสีเนี้ย สีส้มส้มแดงๆเนาะ เออสวยว่ะ เป็นไฮบริดนะครับเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport เนาะ อ๋อ Corolla Cross นะครับ จี อาร์ Sport หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ซี ซี นะครับก็คือเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับ เครื่องยนต์เท่าเดิมนะครับเป็นไฮบริดนะครับบวกเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี อืมโหแต่งแล้วมาดูแบบ สีสวย อืมสีสวยมากอะ โห ดูแล้ว นะครับ ชอบนะฮะอันนี้คือจะเป็นชุด จี อาร์ Sport หมดเลยนี่นี่นี่แถวนี้ก็จะเป็น จี อาร์ Sport หมดเลย นะครับ นี่รูปทรงฉุดเฉียวนะครับก็จะมี Corolla Cross นะครับ จี อาร์ Sport นะ อ่าแล้วก็จะเป็น Fortuner จี อาร์ Sport เหมือนกันนะครับชุดแต่ง จี อาร์ Sport ของ Fortuner นี่สีก็ต้องเป็นสีโทนนี้เหมือนกันนะแสดงว่าเป็นสีชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับแล้วก็ Corolla Altis อ่า นี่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 ไปตัวนี้ฮะ โทษนะครับ Ativ นะฮะ Ativ อันนี้ คือ จริงๆในรถ city car ของ Toyota เนี่ยได้ยินข่าวว่าเขาจะปล่อย Vios ตัวใหม่ออกมานะครับ แต่อันนี้ยังไม่รู้นะว่าจะเอามาทำตลาดบ้านเราหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัว Vios ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเครื่องจะเล็กลงปกติมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบใช่ไหมแต่ว่าไอ้ Vios ตัวใหม่เขาบอกจะทำออกมา อันนี้กะว่าทิ้งทวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยตอนนี้รถที่เป็น city car จะเหลือเจ้าตัว Ativ นะครับที่เป็นซีดาน city car ขนาดเล็กเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องอ๋อพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าอุ้ย เครื่องนี่เล็กลงนะน่าจะเป็นเทอร์โบนะครับนี่สี่สูบ ดี เอช ซี แบบ Dual วี วี ที ไอ อ๋อ นี่เป็นเครื่องเล็กลงนะฮะและใช้เทอร์โบมาช่วยนะครับสำหรับ Yaris Ativ นะ อืม โอเค อ๋อนี่โลโก้นะครับ อันนี้เขาบอกว่า เขาเอาไปเสริมช่วงล่างใหม่นะครับอย่างที่เป็นข่าวเราก็บอกว่าเฮ้ยโตโยต้าช่วงล่างร่อนอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาก็แบบว่าไปแก้จุดอ่อนนะครับเกิดเป็นตัว Super Flex Suspension ออกมานะครับกล่าวว่าเฮ้ยตัวนี้นี่คือเอาอยู่นะฮะพร้อมลุยนี่นี่นี่โชว์แบบโลโก้โอ้โหนี่ดูดิอ๋อนี่ก็คือเปลี่ยนโช้คใหม่เออจัดโช้คจัดเต็มข้างหน้าเป็นปีกนกนะฮะเป็นซ้ายขวานะครับเหมือนเห็นมีกันโคลงด้วยเนี่ยมันจะมีกันโคลงอยู่นะมีเหล็กกันโคลงอยู่เป็นเส้นนะเห็นไหมเนี่ยเหล็กกันโคลงอยู่ใต้นะเห็นไหมเป็นบาร์เหล็กกันโคลงนะครับเออก็ช่วยนะเพราะว่ารถมันเป็นรถกระบะกระบะแบบสูงหน่อยอะฮะฉะนั้นเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะโยนนะครับต้องมีเหล็กกันโคลงนะอันนี้คือเขาแก้ปัญหาเลยว่าไม่ร่อนแน่นอนนะครับนี่ก็สไตล์รถครอบครัวนะนิสสันเซนทรานะครับเซนทราสงสัยนี่แบบอารมณ์นึกคิดถึงไอ้นี่เลยนะถ้ามีลูกอ่อนต้องมีอย่างนี้นะเออเมื่อกี้ถ้าเป็นวีลอสเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับอันนี้จะเล็กกว่าอืมโอ้นี่ก็อ๋อนี่เป็นเบาะอันนี้ก็ซื้อเสริมเบาะได้นะครับทำเป็นสามแถวได้เนี่ยมีเบาะน่าจะเป็นแบบพับได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเซนทราก็ถ้าพูดถึงว่ารถใหม่ที่เปิดตัวจริงจังนะฮะถ้าไม่นับ จี อาร์ Sport เนี่ยก็จะมี Veloz ที่มาเปิดในงานมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็คือรถเจ้าตัวพลังงานไฟฟ้านะครับที่ทางโตโยต้าเอามาให้ดูว่าวันนี้ปีนี้โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยจะมาทำตลาดกันนะครับอย่างที่บอกนะครับอย่างรถเนี่ยคือโตโยต้าเขาพยายามจะเขาเรียกว่าวิวัฒนาการเนาะถ้าใครติดตามนะโตโยต้าเริ่มจากเอ่อเครื่องจักรนะครับเครื่องทอผ้านะถ้าใครติดตามในประวัติที่ผมเคยเล่าว่าโตโยต้าเนี่ยคือเริ่มจากนายโตโยดะนะครับพ่อรุ่นพ่อของโตโยต้าที่ทำเครื่องทอผ้ารุ่นลูกก็มาต่อเป็นรถยนต์แล้ววันนี้รถยนต์เนี่ยมันเป็นมากกว่ารถแล้วนะมันเป็นเรื่องของนวัตกรรมการขนส่งการพาคนและสิ่งของจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยก็เกิดเป็น e-Palette ขึ้นมานะฮะนี่นะครับเนี่ยก็เกิดเป็นวิวัฒนาการขึ้นมานะครับต่อยอดขึ้นมาจากรถยนต์ไฟฟ้านะครับ bZ4X นะที่เป็นแบตเตอรี่นะขอแก้ไขหน่อยแบตเตอรี่เป็นขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับมอเตอร์อันนี้เป็นขับสี่นะฮะสองตัวนะครับซึ่งก็ บี แซด ก็ย่อมาจาก Beyond Zero นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าจะทำให้ การลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยพอมันเป็น EV แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปอันนี้นะจบที่ Autonomous Car นะซึ่งไอ้ e-Palette เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ย มันสามารถปรับได้นะอันนี้ความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะว่าเน้นขนส่งมันไม่ได้เน้นความเร็วนะครับ เออก็เน้นขนส่งระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะเพราะว่าความเร็วมันไม่สูงไงมันก็เลยวิ่งระยะทางได้เยอะนะครับและตัวแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถปรับให้ใหญ่ปรับให้เล็กก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถของของอย่างบางทีเราไม่ต้องการให้คนมาขับรถอ่ะงานที่มันไม่ได้เกิด value ใช่ไหมไม่ต้องมีคนขับเอารถอัตโนมัติขับแม่งเลยแค่ไปส่งของ ตอนนี้เราเริ่มเห็นบางประเทศนะเขาทำแล้วนะครับก็คือเป็นรถคันเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาของใส่แล้วก็ขับไปส่ง ตั้ง จี พี เอส ได้เลยนะฮะ โอ้เจ๋งมากนะครับก็หวังว่าเนี่ย คืออนาคตนะที่เราจะอาจจะได้เห็นต่อไปอันใกล้นี้ผมเชื่อว่าไม่ไม่นานนะน่าจะได้เห็นเริ่มเอามาใช้งานจริงจังในเชิงพาณิชย์เพราะว่าการลดต้นทุนเรื่องของคนเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำราคาน้ำมันที่แพงเนี่ยถ้ามันเป็นไฟฟ้าแถมมาลดค่าแรงคนได้งานที่มันทำซ้ำๆได้เนี่ยให้หุ่นยนต์หรือพวกระบบอัตโนมัติมันทำงานแทนคนได้อันนี้จะช่วยได้เยอะเนาะให้เราเอาชีวิตเนี่ยไปใช้อย่างอื่นด้านอื่นละกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะนี่แหละนี่คือ Toyota Revolution นะครับ Move Your World นะครับ พาไปข้างหน้าด้วยเทคโนโลยียานยนต์ของ Toyota นะครับ หกสิบ ปีปีนี้ถือว่าสร้างความ Big Impact ครั้งใหญ่ของยานยนต์ด้วย Toyota bZ สี่ X นะฮะยังไงสำหรับใครนะที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับถ้าอยากจะมาเยี่ยมดูตัวจริงนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นตัว e-Palette แล้วก็ตัว bZ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับก็แวะมาได้นะครับที่ Challenger Hall สาม นะครับ Impact เมืองทองธานีนะรอบคนทั่วไปคือ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับก็แวะเข้ามาดูกันได้เนาะก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะฮะยังไงก็ก่อนมาอย่าลืมนะฮะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนแล้วก็ต้องลงทะเบียนแอปหมอพร้อมด้วยนะครับสำหรับใครที่คิดจะมานะครับต้องทำสองอย่างนี้ด้วยนะเวลา register สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะฮะอันนี้สำคัญมากมางานนี้นะผมบอกเลยว่ามอเตอร์โชว์ครั้งนี้ EV มาแน่นอนนะฮะยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน